สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้มาพบกับสองสาวนอนนี่คือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือคนแซ่บนะมื้อนี้ได้อิหยังสู่พี่น้องกินที่ค่ะ ลาบหมูเครื่องแน่นๆพี่น้องผัก ผักไทยเฮามาเป็นสวนคือเก่าค่ะพี่น้องมากินนำสาววานรเด้อค่ะมากินนำกันหลายๆคนแซ่บๆค่ะพี่น้องมาๆค่ะ
อืม ซื้อเพิ่นมาค่ะ <laughs> สะระแหน่ ลาบหมูค่ะ คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม ลาบนี่ต้องคู่กับอาหารลาวๆค่ะพี่น้อง <coughs> บ่แม่นลาบนี่ต้องคู่กับอั่น ผักแบบบ้านเราจั่งซี้เข้ากัน อืม ผัก <coughs> หิวข้าว อืมหอมดองค่ะ <coughs> ลาบหมูเข้ากันค่ะ อืม มาเด้อพี่น้อง นะคะ อากาศก็หนาวพี่น้อง มื้ออื่นแฮ่งสิหนาว ลบห้าค่ะมื้ออื่น ใช่แน่ ผู้ลางคนถามมาว่า มันเป็นรสชาติแบบหวานๆค่ะ เขาเจ้าดองแบบหวานนะคะ หัวหอมนะ ตอนนั้นก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เขามา กินข้าวนำกันแซ่บๆนะพี่น้อง <coughs> มาเบิ่งมาเทื่อหน้าสาวนอนพาเฮ็ดหยังกินหยังจังใดก็ขอบคุณมากๆเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวนอนเด้อค่ะขอบคุณมากค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย